ไปเรื่องของอาหารการกินกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ เทศกาลอาหาร MJU Green and Clean Food Festival สองพันยี่สิบสอง ครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่เริ่มขึ้นแล้วครับ พร้อมกับต่อยอดองค์ความรู้ด้านอาหารในทุกมิติ รองศาสตราจารย์ดรวีรพล ทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลอาหาร MJU Green and Clean Food Festival สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม เพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสีเขียว สร้างสังคมน่าอยู่ ต่อยอดองค์ความรู้ด้านอาหารในทุกมิติ พร้อมส่งเสริมให้เกิดความมีส่วนร่วมในยุทธศาสตร์ Green University กิจกรรมจัดขึ้นที่ลานเสาธง หน้าอาคารช่วงเกษตรศิลป์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยการจัดกิจกรรมเทศกาลอาหารและสินค้าปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ จะเป็นการจุดประกายและเป็นต้นแบบให้เกิดการผลักดัน และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมของผู้คนได้หลากหลายและยั่งยืนครับ
ภายในงานค่ะมีการออกร้านจำหน่ายอาหารสะอาดปลอดภัยหลากหลายเมนูเพื่อสุขภาพกว่า สามสิบ ร้าน พบกับการสาธิตเมนูอาหาร MJU Green and Clean Food โดยเชฟจีโน่จิตตศักดิ์ลิมภารกุลลิมภากรกุลนะคะจากรายการ MasterChef Thailand ค่ะรวมถึงการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของผู้บริโภคผลิตภัณฑ์รักโลกกิจกรรมตรวจสุขภาพและดัชนีมวลกายนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชีวิตสะดวกสบายรับของที่ระลึกฟรีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่นำภาชนะมาใช้เองภายในงานค่ะโอ้โหรักโลกสุดๆไปเลยนะคะ
พูดถึงงานของเทศกาลอาหารของแม่โจ้แน่นอน ถ้าเราพอได้ยินชื่อขึ้นมาแน่นอน พอเราได้ก้าวไปในงาน สิ่งที่เราจะได้กินกันคือประเภทแบบเนื้อย่าง
ใช่